Five, four, three, two, one.
ก็ได้มีฉันเป็นเพื่อน จะเป็นเสมือนคู่ใจ
สวัสดีครับชาวแก่นหนังทุกคนวันนี้เราขอมาเปิดประวัติบัซ ไลท์เยียร์กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าหากใครพร้อมแล้ว ไปชมกันได้เลยครับ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องล่าสุดจากดิสนีย์และพิกซ่า ไลท์เยียร์คือภาพยนตร์แอนิเมชันที่หยิบนำหนึ่งในตัวละครหลักจาก Toy Story ที่ผู้ชมต่างหลงรักอย่างบัซ ไลท์เยียร์มาบอกเล่าในรูปแบบใหม่ และไม่ได้เป็นตุ๊กตาของเล่นอย่างเคย โดยจะมาบอกเล่าเรื่องราวของบัซ ไลท์เยียร์ Space Ranger มือฉกาจที่ได้รับภารกิจให้เป็นผู้ขับยานอวกาศรุ่นใหม่ที่กำลังอยู่ในช่วงการทดสอบ ซึ่งเขาก็สามารถพายานอวกาศรุ่นใหม่ออกเดินทางสู่อวกาศได้ในที่สุด แต่และจู่ๆนะครับบัซก็เดินทางไปดาวปริศนาแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบไปด้วยกองทัพหุ่นยนต์สุดแกร่ง เรื่องราวการเดินทางของบัซและหุ่นยนต์แมวนามซ็อกซ์ที่ติดสอยห้อยตามเขาไปด้วย จึงเริ่มต้นขึ้น หุ่นยนต์ของเล่นนักบินอวกาศกับประโยชน์สุดอมตะจากภาพยนตร์เรื่อง Toy Story ที่ควบคู่มากับนายอำเภอวูดดี้ตุ๊กตาคาวบอยคู่หูเพื่อนซี้ที่อยู่ในใจผู้ชมมาตลอด ยี่สิบเจ็ด ปี หลังจากที่ Toy Story แอนิเมชันจาก Pixar ได้ปรากฏสู่สายตาผู้ชมในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าห้า และต่อเนื่องยาวนานมาจนถึง Toy Story ภาคที่ สี่ ที่เข้าฉายในปี สองพันสิบเก้า ด้วยเรื่องราวความสัมพันธ์และมิตรภาพสุดประทับใจ บัซ ไลท์เยียร์กลับมาอีกครั้งในรูปแบบภาพยนตร์ไซไฟแอคชั่นผจญภัย เพื่อเล่าเรื่องราวในอดีตที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน และเรื่องนี้ไม่ใช่ของเล่นอย่างที่ผู้ชมคุ้นเคยกันนะครับ แต่เป็นบทบาทนักบินอวกาศผู้มีความมุ่งมั่น และจงรักภักดีอาชีพนักบินอวกาศ หลังจากที่ต้องติดอยู่บนดาวเคราะห์ร้างที่ห่างไกลจากโลกถึง สี่จุดสอง ล้านปีแสงนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แองกัสแมคเครนหนึ่งในผู้กำกับจาก Finding Dory ในปี สองพันสิบหก มารับหน้าที่พาผู้ชมเดินทางสู่อวกาศ พร้อมด้วยพีทด็อกเตอร์เจ้าของรางวัลออสการ์จาก Up ในปี สองพันเก้า Inside Out ในปี สองพันสิบห้า และ Soul ในปี สองพันยี่สิบ มารับหน้าที่เขียนบท และแกเรนเชสแมนจาก Toy Story สี่ มาดูแลในตำแหน่งโปรดิวเซอร์ เสริมทัพด้วยนักแสดงฝีมือดี ที่มารับหน้าที่พากย์ให้กับตัวละครนำมาโดยคริสอีเวนที่แฟนๆ เอ็ม ซี ยู รู้จักเขาไปอย่างดี จากกัปตันอเมริกา The First Avenger มาสวมเป็นบัซ ไลท์เยียร์และปีเตอร์ซอนจากลูก้ามาให้เสียงพากย์เป็นซ็อกส์หุ่นยนต์แมวที่จะร่วมเดินทางกับบัซพร้อมด้วยไตก้าไวติตี้จากโจโจ้แรบบิทกิกกี้พราเมอร์จากอลิสเจมส์บอรินจากทราฟฟิกและอูโซอาดูบาจากซีรีส์ Orange is the New Black รัดเข็มขัดกันให้พร้อม แล้วร่วมออกเดินทาง สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ไปกับบัซ ไลท์เยียร์หนึ่งในตัวละครจากแอนิเมชันที่ผู้ชมหลงรักกันทั่วโลกใน LightYear สิบหก มิถุนายนนี้ ในโรงภาพยนตร์สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมออกไปท่องโลกกว้างกับบัซ ไลท์เยียร์กันนะครับ